สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภัทราวดี พันลาว รหัสนักศึกษา B6531300 วันนี้จะมานำเสนอเรื่อง WASTEWATER CHARACTERISTICS STEPS AND DESIGN CONSIDERATIONS ขั้นตอนและปัจจัยสำคัญต่อการออกแบบระบบรวบรวมน้ำเสีย และโรงปรับปรุงคุณภาพน้ำของชุมชน 1. ขั้นตอนการดำเนินงานจะแบ่งออกเป็น 5 ขั้นตอนดังนี้ค่ะ คือ ขั้นตอนที่ 1 จัดทำแผนหลักในการจัดการน้ำเสียชุมชน ขั้นตอนที่ 2 การศึกษาความเหมาะสมของโครงการ ขั้นตอนที่ 3 การออกแบบรายละเอียด ขั้นตอนที่ 4 การก่อสร้าง และขั้นตอนที่ 5 การดำเนินการระบบค่ะ 2. รายงานการศึกษาความเหมาะสมของโครงการ รวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดของโครงการ ทำให้ง่ายต่อการตรวจสอบและวิเคราะห์ข้อมูล 1. มีความสำคัญเนื่องจากส่งผลต่อการดำเนินการในขั้นตอนต่อไปในระยะยาว 2. เป็นข้อมูลพื้นฐานที่ส่งผลต่องบประมาณการเดินระบบ ประสิทธิภาพของระบบ ข้อมูลต่างๆที่ควรมีในรายงานการศึกษาความเหมาะสมของโครงการ จะแนบดังรูปที่แนบมาค่ะ 3. การมีส่วนร่วมของประชาชน เพื่อสร้างความเข้าใจและความร่วมมือนะคะ ประชาชนควรมีส่วนร่วมในการศึกษาความเหมาะสมของโครงการ การเลือกที่ตั้งของโครงการ ขณะก่อสร้าง การเดินระบบ การจ่ายค่าธรรมเนียม ประชาชนควรได้แสดงความคิดเห็นและมีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบาย ส่วนเจ้าของโครงการควรจัดสรรงบประมาณในส่วนการจัดกิจกรรม การประชาสัมพันธ์กระบวนการปรึกษาหรือต่างๆ ค่ะ 4. การสำรวจและเก็บข้อมูล เพื่อให้เข้าใจสภาพพื้นที่และปัญหาอย่างแท้จริง ควรมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ สภาพพื้นที่โครงการ แผนพัฒนาชุมชน กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ข้อมูลด้านการเงินและงบประมาณ ระบบรวมน้ำเสียและโรงบำบัดน้ำเดิม ถ้ามี ข้อมูลประชากร ข้อมูลปริมาณการใช้น้ำ ข้อมูลฝน ข้อมูลลักษณะน้ำเสีย ข้อมูลที่ตั้งของโรงปรับปรุงคุณภาพน้ำค่ะ ปีเป้าหมายและแผนการแบ่งการก่อสร้างเป็นช่วงๆ ปีเป้าหมายคือระยะเวลาในอนาคตที่ยังทำให้ระบบสามารถรองรับอัตราไหลและปริมาณสารมลพิษที่เกิดขึ้นและยังสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ 1. ปัจจัยที่มีผลต่อการกำหนดปีเป้าหมายหรือช่วงเวลาในการขยายระบบ ถ้ากำหนดปีเป้าหมายนานเกินไปอาจมีผลกระทบเช่น อายุการใช้งานอาจทำให้วัสดุหรือโครงสร้างหมดอายุการใช้งาน 2. ปีเป้าหมายของโครงการเท่ากับ 20 ปี แต่ควรพิจารณาปัจจัยอื่นๆด้วย ปีเป้าหมายของระบบรวบรวมน้ำเสียต้องมากกว่าปีเป้าหมายของโรงปรับปรุงคุณภาพน้ำ 3. การแบ่งการก่อสร้างออกเป็นช่วงๆ ระยะห่างของระยะเวลาที่เหมาะสมเพื่อก่อสร้างหรือขยายระบบขึ้นกับสัดส่วนระหว่างอัตราไหลรายวันเฉลี่ยที่ปีเป้าหมายต่ออัตราไหลรายวันเฉลี่ยที่ปีปัจจุบัน 6. พื้นที่บริการ พื้นที่บริการหมายถึงพื้นที่ของชุมชนที่จะระบายน้ำเสียลงสู่ท่อรวบรวมน้ำเสีย และถูกลำเลียงไปบำบัดที่โรงปรับปรุงคุณภาพน้ำของชุมชน พื้นที่เป้าหมาย หมายถึงขนาดของพื้นที่บริการในปีเป้าหมาย ปัจจัยที่มีความสำคัญในการกำหนดพื้นที่เป้าหมายได้แก่ แผนการพัฒนาชุมชน แผนผังเมือง แผนการใช้ประโยชน์พื้นที่ดิน แผนการขยายเขตชุมชน แผนการขยายระบบสาธารณูปโภค และการจัดสรรงบประมาณค่ะ 7. ที่ตั้งโรงปรับปรุงคุณภาพน้ำของชุมชน ควรตั้งอยู่ใกล้กับแหล่งกำเนิดน้ำเสียและแหล่งรับน้ำทิ้ง ลดระยะท่อและสถานีสูบ จุดระบายน้ำทิ้งควรอยู่ท้ายชุมชน และไม่ควรอยู่ก่อนจุดสูบน้ำดิบสำหรับผลิตน้ำประปา ควรมีระดับพื้นต่ำกว่าพื้นที่ชุมชน เพื่อใช้แรงโน้มถ่วงในการรวบรวมน้ำ ควรอยู่ในพื้นที่ที่น้ำไม่ท่วม เว้นแต่มีการสร้างกำแพงกันน้ำ มีถนนเข้าถึงได้สะดวก เพื่อสะดวกในการขนส่งวัสดุอุปกรณ์ สารเคมี ระบบไฟฟ้า ประปา โทรศัพท์ และอื่นๆ คำนึงถึงลักษณะของชั้นดินและระดับน้ำใต้ดิน ราคาที่ดิน ถ้าที่ดินถูกสามารถซื้อพื้นที่ได้มาก พื้นที่ต้องมากพอสำหรับการขยายระบบถึงปีเป้าหมาย หน่วยบำบัดท้ายควรอยู่ต่ำกว่าหน่วยเริ่มต้นเพื่อให้น้ำไหลลงด้วยแรงโน้มถ่วง เจ้าของโครงการควรทำการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม 8. การคาดการณ์จำนวนประชากรในอนาคต Flow rate สัมพันธ์โดยตรงกับจำนวนประชากรและอัตราใช้น้ำเฉลี่ย การคาดการณ์จำนวนความหนาแน่นของประชากรตามลักษณะการใช้ประโยชน์ของที่ดินชุมชนจึงจำเป็นอย่างยิ่ง 1. แหล่งข้อมูลด้านประชากร สำนักงานกลางทะเบียนราษฎรและกองทะเบียนกรมการปกครอง ผู้ออกแบบสามารถขอทะเบียนประชาชนจากองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นได้โดยตรง สำนักงานสถิติแห่งชาติ สำนักนายกรัฐมนตรี มีหน้าที่รับผิดชอบในการจัดทำสำมะโนประชากร จัดทำทุกๆ 10 ปี สัมพันธ์โดยตรงกับจำนวนประชากรและอัตราการใช้น้ำเฉลี่ย การคาดการณ์จำนวนและความหนาแน่นของประชากรตามลักษณะการใช้ประโยชน์ของที่ดินในชุมชน จึงจำเป็นอย่างยิ่งค่ะ 2. วิธีการคาดการณ์จำนวนประชากร ตามหลักสถิติหรือคณิตศาสตร์มีหลายวิธีขึ้นกับลักษณะการขยายตัวของชุมชนและระยะเวลาที่คาดการณ์ในอนาคต มีดังนี้ 1. วิธีโตแบบเลขคณิต 2. วิธีโตแบบเรขาคณิต 3. วิธีโตแบบชะลอตัว 4. วิธีโตแบบเส้นโค้งรูป S 5. วิธีเปรียบเทียบ และ 6 วิธีเทียบสัดส่วนค่ะ 9. อัตราการใช้น้ำ อัตราการใช้น้ำหมายถึงปริมาณการใช้น้ำของชุมชนต่อวัน หารด้วยจำนวนประชากร อัตราการใช้น้ำเฉลี่ยหมายถึง ค่าเฉลี่ยของอัตราการใช้น้ำตลอดปี ปริมาณการใช้น้ำประปาของชุมชน 1. ควรคำนวณจากมาตรวัดการไหลของผู้ใช้น้ำโดยตรง 2. ถ้าคำนวณจากกำลังการผลิตของน้ำประปา ควรหักลบด้วยปริมาณน้ำที่รั่วในระบบจ่ายน้ำด้วย มิฉะนั้นจะทำให้ได้อัตราการใช้น้ำเฉลี่ยที่คำนวณได้สูงเกินจริง 3. จำนวนประชากร ควรกำหนดจากทะเบียนราษฎร์ขององค์กรการปกครองส่วนท้องถิ่น จะรวมถึงปริมาณการใช้น้ำของประชากรแฝงและจรอยู่ด้วย 4. ชุมชนโดยทั่วไปในประเทศไทยที่มีระบบผลิตน้ำประปา มีอัตราช้ำในช่วง 100-340 ลิตรต่อคนต่อวันค่ะ 10. อัตราไหลรายวันเฉลี่ย Average Daily Flow หรือ Q Average หมายถึงค่าเฉลี่ยของปริมาณน้ำที่เกิดขึ้นต่อวันที่ถูกรวบรวมเข้าสู่ระบบโรงบำบัด และเป็นค่าเฉลี่ยของอัตราไหลทั้งปี ปริมาณน้ำเสียที่เข้าระบบรวมทั้งปีหารด้วยจำนวนวันของปีนั้นๆที่ระบบรองรับน้ำ การใช้การคำนวณงบประมาณในการเดินระบบ เช่น สารเคมี กระแสไฟฟ้า ปริมาณสลัดที่ต้องกำจัด มักใช้กับชุมชนที่มีระบบรวบรวมน้ำเสีย ระบบท่อแยกระบาย เท่ากับน้ำเสียบวกน้ำรั่วซึมเข้าท่อ ถ้าเป็นระบบท่อระบายรวม เท่ากับน้ำเสียบวกน้ำฝน จะเป็น Q average จะใช้คำว่าอัตราไหลในหน้าแล้ง Dry Weather Flow DWF หมายถึงอัตราไหลน้ำเสียเฉลี่ยที่เกิดขึ้นเฉพาะในหน้าแล้งเท่านั้น 11. อัตราการเกิดน้ำเสีย ปริมาณน้ำเสียซึ่งเกิดจากการใช้น้ำในกิจกรรมต่างๆในชุมชน อัตราการใช้น้ำจะมากกว่าอัตราการเกิดน้ำเสีย ปริมาณน้ำเสียซึ่งเกิดจากการใช้น้ำกิจกรรมต่างๆในชุมชน อัตราการเกิดน้ำเสียหารด้วยอัตราการใช้น้ำเท่ากับ 0.8 สัดส่วนแปรผันในช่วงกว้าง 0.4 ถึง 1.0 เพราะอาจมีการรั่วจากน้ำใต้ดินหรือน้ำเสียรั่วออก ของประเทศไทยกำหนดให้สัดส่วนเป็น 0.7 ถึง 0.8 ค่าแนะนำให้ใช้เป็น 0.8 ค่ะ อัตราน้ำรั่วซึมและน้ำไหลเข้าท่อ น้ำรั่วซึมเข้าท่อ หมายถึงน้ำใต้ดินที่รั่วซึมเข้าระบบ เกิดจากจุดเชื่อมต่อแตกชำรุด ควรหามาตรการป้องกันหรือลดปริมาณน้ำใต้ดินไหลซึมเข้าท่อ เช่น มีแหวนยางอัดข้อต่อ น้ำไหลเข้าท่อ หมายถึงน้ำฝนที่ไหลเข้าสู่ท่อน้ำเสียหรือท่อดักน้ำเสีย เกิดจากการบรรจบท่อผิด หรือน้ำท่าไหลล้นเข้าทางบ่อตรวจ ป้องกันได้ด้วยการใช้ฝาปิดบ่อตรวจแบบกันน้ำเข้าบ่อค่ะ 13. การแปรผันของอัตราไหล อัตราไหลน้ำเสียจะแปรผันตามลักษณะการใช้น้ำของชุมชนในแต่ละวัน หรือตามฤดูกาล ตัวอย่างเช่น อัตราการไหลรายวันเฉลี่ย 43 ลูกบาศก์เมตรต่อวัน เป็นค่าเฉลี่ยของทั้งปี แต่ความเป็นจริงในบางวันหรือบางชั่วโมงจะมีอัตราไหลสูงหรือต่ำกว่านั้น Q น้ำเสียจะเหลื่อมกับ Q น้ำใช้ อาจแปรผันตามฤดูกาลในรอบปีด้วย เช่น ชุมชนท่องเที่ยว สถานศึกษา ฤดูฝน เป็นต้น อัตราไหลรายชั่วโมงสูงสุดต่ำสุด Maximum and Minimum Hour Flow Q max hour หารด้วย Q min hour หมายถึงปริมาณน้ำเสียสูงสุด ต่ำสุดที่เกิดขึ้นภายใน 1 ชั่วโมง เมื่อเทียบกับอัตราน้ำเสียรายวัน เฉลี่ยตลอดปีค่ะ 14 ลักษณะน้ำเสียชุมชน 1 พารามิเตอร์ที่มีความสำคัญต่อการออกแบบ ได้แก่ BOD COD Suspended Solid TKN และฟอสฟอรัส 2 วิธีการกำหนดลักษณะน้ำเสียชุมชน โดยทั่วไปแบ่งออกได้เป็น 2 วิธีค่ะ คือ 1. การสุ่มเก็บตัวอย่าง วิเคราะห์ลักษณะน้ำเสียในภาคสนาม 2. การอ้างอิงจากข้อมูลทุติยภูมิ จากเอกสารทางวิชาการ 3. ลักษณะน้ำเสียชุมชนของประเทศไทย ข้อมูลจากการเก็บตัวอย่างน้ำเสียในท่อระบายน้ำเดิมของชุมชน ก่อนก่อสร้างระบบ มีค่าเฉลี่ย BOD 73 มิลลิกรัมต่อลิตร Suspended Solid 57 มิลลิกรัมต่อลิตร TKN 26 มิลลิกรัมต่อลิตร และฟอสฟอรัส 5.3 มิลลิกรัมต่อลิตรค่ะ ข้อมูลจากการเก็บตัวอย่างน้ำเสียก่อนเข้าโรงบำบัดน้ำของชุมชนต่างๆ มีค่าเฉลี่ย BOD 42 มิลลิกรัมต่อลิตร Suspended Solid 60 มิลลิกรัมต่อลิตร TKN 21 มิลลิกรัมต่อลิตร และฟอสฟอรัส 4.3 มิลลิกรัมต่อลิตรค่ะ 15 มาตรฐานน้ำทิ้ง ประกาศกระทรวงทรัพยากรและธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ เรื่องกำหนดมาตรฐานการควบคุมน้ำทิ้ง จากระบบบำบัดน้ำเสียของชุมชน จะเป็นดังรูปที่แนบมาค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ